เริ่มเลยดีกว่าคราวแล้วผม อันนี้ มาจากคราวที่แล้วนะ ก็คือ ก็ dot dbe อ่า ถ้าเกิดว่าจะสร้างดิจิตอลดิจิตอลเป็นปัญหาที่สุด
ดิจิตอล
ถูกไหม เฮ้ยดิจิตอลรุ่นนี้มาใหม่ อยากใช้ อยากใช้มากเลย
อืม
ทำไงอยากใช้ นี่อันนี้มีอะไรที่มันยังไม่มีบ้าง อ่ะ ไอ้ มีแล้วนี่หว่า
มีหมด
มีหมดแล้ว เอาคำว่า digital test แล้วกันนะ digital test ผมเอาสักตัวนึงกันห้าห้าหกศูนย์มาแรงตรงนี้ใครก็ใช้ แต่ว่าผมบอกสรรพสรรพคุณก่อน เดี๋ยวผมลบพวกนี้ออกก่อนนะ ดูผมลบนะ ถ้าใครไม่ได้มาฟังคราวที่แล้ว เทคนิคการลบ ลบไม่ออกครั้งแรก ลูกค้าหมด เหมือนกับว่าเราซื้อของมา แต่ยังอยู่ในสต็อกเรา ทางซ้ายเนี่ยคือสต็อก ทางขวานี่คือร้านค้า ซื้อจากร้านค้ามา มาใช้งานในตู้ เราลบออกจากตู้ แต่มันก็ยังอยู่ใน store เราต้องการทิ้งมัน ขวาเพิร์ก ทิ้งแล้ว ที่ซื้อมาทิ้งแล้ว ในตู้ก็ไม่มี อ่ะ เราดูสรรพคุณดิจิตอลกัน มันโหดเพียงแค่ไหน อ่ะ เอามาห้าหกศูนย์ครับผม ดิจิตอลทุกตัวก็ห้าหกศูนย์หมด เห็นข้างหลัง lower upper ไหม มีไว้ทำไม ที่บอกรู้ไปแล้ว ก็มีไว้ upper lower สายเข้าสายออกสายบนสายล่าง ถูกว่าเวลาสาย connect bottom top lower ก็คือข้างล่าง upper ข้างบน
อืมก็ได้หมุน
ทีนี้สรรพคุณของมันคือไง เอฟ สาม มันได้ทุกๆสถานการณ์ครับ เฮ้ยวงจรเยอะ วงจรซ้ายขวา
หมุน เออสายหมุน
วงจร วงจรไม่ค่อยเยอะ
หมุน หมุนที่จะหมุนให้
วงจรเยอะ วงจรมีโดดฮาว
มันวิ่งมาทุก
เห็นไหม
ทางอ่ะเราก็เลยหมุนให้ครับ
เห็นไหม ถ้า
เขาทำไว้หมุนสายทุกทาง
แล้วแล้วมันจะเอา มาหมุนมา
ได้
หมุนหมุนก่อนวางใช่ไหม
ได้ไง
เห็นปะ upper lower มันสลับกันหนึ่งรอบ
แปลว่าอะไร
หนึ่งรอบจะเปลี่ยนเป็น lower หนึ่งรอบจะเป็น upper ดูนะ เห็น เอส สอง ข้างบนนะ
อืม
จำไว้นะ อันนี้คือ เอาเอาเอามัวไว้ครั้งเห็นปะ lower นะ lower นะ คลิกนี่มัน ดู เอส สอง ข้างบนนะ อันนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ เอส สอง ไหน อยู่ล่าง หนึ่งรอบจะเปลี่ยน upper เป็น lower อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็น เอส สอง ข้างบน เราเลยต้องสร้างทั้งคู่สองอัน เอฟ สาม มันอยู่ไหน ก็ตัวตัวนี้แหละ เช้งกราฟิก
ก็คืออุปกรณ์ที่
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เอฟ สาม มาจบปะแต่อันนี้ให้ดูเฉยๆ
ครับ
ไม่มีอะไร พี่บ่าวรู้แล้ว พี่บ่าวรู้ทุกคนเข้าไปถามพี่บ่าวแล้วกัน
อืม
<laughs> เราเล่นเราเล่น อ่ะ
นิ้ว
<coughs> ผมสร้างอะไรก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่ะคลิกขวา new
เดี๋ยวประมาณ อืม
เรามีอะไรเรามีอ่า new symbol
มองว่า
update symbol ที่เราสอนไปแล้วก็ edit symbol ไอ้ตัวนี้ก็มีเหมือนเหมือนของเหมือนเหมือนกัน
หรือ
เมื่อกี้ที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ย new ทุกอย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาใส่ในเอ่อ component ใช่ป่ะ นั่นคือ new component แต่นี่เราจะอัปเดตและ edit มัน edit เราก็ edit ไปแล้วในในขั้นตอนท้ายแล้ว นี่เราอัปเดตมันให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ อ่ะ ผมเขียน test อีกแล้ว ดิจิตอลเห็นไหมมันระบุให้เลยก็ได้ ถ้าเราเอามาใช้ตัวเดียวเดิม มันจะเป็น เห็นไหมบอกว่า เอ้ย มึงก๊อปเอ้ย ก๊อปยังไงเอ้ย ไม่มึง เอ่อ คุณทำตามไหนครับ ผมทำตามตัวนี้ครับ ก๊อปตัวนี้มา เห็นไหมมันจะเรียกเน้นทุกอย่าง description เอ่ยอะไรเอ่ย อันนี้พี่บ่าวสร้างสร้างเป็นปะเป็นนะ
อืม
ถามว่ามีวิดีโอตัวนี้ มีวิดีโอตัวนี้เก่าอยู่ แต่วันนี้จะสอนซ้ำพี่บ่าวทีแต่ทุกคนไม่ได้มาวันนั้นของพี่บ่าว
อืม
แต่ว่าตัวนี้ได้อยู่ในกลุ่มแล้วครับผม
อ่า
มาดู New Component พี เอ็ม หนึ่งสองสองศูนย์อ่ะ หัวข้อมันเป็นตรงนั้น New Component Meter อ่ะ New เฮ้ยผมเด็ก ถามว่ามันฟ้องอะไร มันฟ้องอะไรนักหนาเนี่ย มันซ้ำครับ ถามว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้นะดูผม เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไร โอเคเนาะไม่ต้องทำตามนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำตาม
ก็จะทำตามไปเรื่อย
ได้ แต่ว่ามันจะพอหรือเปล่า ไม่ไม่พอ
ไปแบบไวๆเลย อืมเดี๋ยวผมทำตามไปเรื่อย
โอเคนะ
อ่าใช่ใช่
ทีนี้ก็เปลี่ยน พอถึงขั้นตอนนี้เปลี่ยน เป็นอะไรก็ได้เป็น test ก็ได้อะ ศูนย์หนึ่ง ข้างล่างก็ เป็น test หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะเป็นคลาสเดิมก็ได้เป็นคลาสเดิมก็ได้
ใช่
ก็คือตัวนี้อ่ะก็คือโฟลเดอร์อ่ะของมันจะเปลี่ยนเป็นแรงดันก็ได้อย่างที่ผมเล่าเขาไปแล้วจำจำที่ที่พี่ยศจำได้ปะนี่ไง
อืมเป็นอะไร
นี่ไง เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมไม่ได้เปลี่ยนเมื่อกี้เป็นอย่างนี้แล้วกลับ เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ พี เอ็ม ห้าห้าหกศูนย์ ตัวนี้เป็น พี เอ็ม ห้าห้าหกศูนย์ ใช่ไหมผมก็เปลี่ยนแล้วแต่ผมจะจะทำ นี่ก็ได้ เห็นไหมดิวิชั่นแรงดันไฟ
อ๋อ
ถามว่าจะขึ้นที่ไหนต้องมาดูวิดีโอที่ผมอัดไว้อันนี้คงไม่ได้ย้อนเนาะเพราะว่ามันถ้าย้อนไปวันวันนี้ไม่ทัน
อือฮึ description รายละเอียด นะฮะ
ของบอมตัวนี้ generation ผมลองเปลี่ยนให้ดูว่ามันจะเปลี่ยนตรงไหนบ้าง โอเคไหม
ใช่เรื่อง
อ่าผมเขียน name หนึ่ง name ศูนย์ศูนย์สองแล้วกันนะ ว่ามันจะเปลี่ยนตรงไหนของไอ้นี่บ้างอ่ะ ไอ เอส สี่เป็นห้าอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ต้องเปลี่ยนเห็นไหม pin text ศูนย์หนึ่ง เราจะเพิ่มก็ได้อ่ะผมเพิ่ม
อืมเราเปลี่ยนไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่ ห้า เจ็ดสิบแปด อ่ะสิบแปดก่อน อ่ะทีนี้พี่ลองรูดรูดมา เห็นไหม เป็นตามนี้ตามนี้อันนี้รูปภาพนะแอดรูปภาพได้
อ๋อ เดี๋ยวเราหาลูกค้าก่อน
ทีนี้ตรงนี้จะเป็นอะไรเรามาดูนะตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บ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  แล้วก็ next ผม next กันนะ ตามผมก่อนอ่ะผมพักไว้ให้นี้ก่อน เพราะทำไมเราต้องมีเวลาเผื่อรู้ไหม เพราะต้องเอาคอมกับที่โต๊ะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไป
แล้วก็ถ้าเรากด use มันก็จะ add ให้เลย automatic เป็น test ศูนย์หนึ่งแต่ถ้าเรากดตัวนี้
นี่ Make new copy
แต่ว่าผมจะให้กดตัวนี้ เพราะกดตัวนี้จะกดเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวกดตัวนี้ก่อนเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็กด edit เห็นไหมแล้วให้ edit ก่อน
อ่า อ่า
เห็นไหมเนี่ยเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดเห็นไหมหนึ่งสองอยู่นี่
แต่ก็เป็นเรื่องเอ
เห็นไหม ดี เอ็ม เห็นไหม เอสศูนย์สอง
เที่ยวอยู่ S ศูนย์สองใช่
พี่จะรู้ไงว่า pin text ตัวไหนอยู่ตรงไหน ถ้าเรากดตัวนี้มันก็บอกเหมือนกัน กดตัวนี้ก็บอกเหมือนกัน นี่ก็บอกเหมือนกัน โอเคไหม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เห็นไหม แรงดัน เห็นไหมยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่มา
อือฮึ
เออ เออเห็นไหมจะลิงก์เหมือนกัน คือถ้าแนะนำให้ใช้ตัวเดิมของมันที่เคยทำดีกว่า ถ้าสร้างใหม่แล้วต้องใช้เวลาหลายวัน
อืม
เพราะไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่หลายวันหรอก หลายวันหมายถึงว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะใช้เวลาไม่กี่นาทีแต่ถ้าเป็นคนที่มือใหม่ ควรที่จะเริ่มจากตัวอัปเดต
ครูมาอัปเดตตรงนี้แหละ
ถูก มันจะได้ไม่เสียเวลาเฮ้ยงานเร็วอ่ะงานเร็วอ่ะต้องทำบล็อกต้องทำบล็อก อัปเดตเลย ดูเอาว่าตัวไหนที่น้ำหนักคล้ายกัน แล้วมีอยู่ใน Database เราหรือเปล่า
มาแล้วมาอัปเดตเลย
ใช่
สมมติถ้าพี่จะทำอ่ามิเตอร์มิเตอร์ของพี่ซูมียัง
อ่ามิตซูน่าจะยังไม่มี
อ่าถ้าพี่ทำปุ๊บพี่มาดูเลยอ่ะ ขามีกี่ขาเท่ากัน
ใช่ ถูก
แก้เลย
พี่จำเหมือนว่าเอ้ยแค่ล็อกแผงมันอยู่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่าง เอส สี่พันห้าเหมือนกันมาแก้เลย
แต่ แต่ผมบอกตรงไอ้ดิจิตอลมันมีมากกว่านี้หรือเปล่า อาจจะมี contact มีอะไรหน่อยแต่ option
ขาย option มันเหมือนกัน
option เราเหมือนกัน
เข้าอ่าฝั่งโวลต์ฝั่งแอม
ถ้าเกิดพี่จะใช้
ฝั่งกระแสฝั่งแรงดันแค่นั้นเอง
สมมติพี่จะใช้โปะข้างหลังใช่ป่ะ สมมติด่วนอะด่วน เฮ้ยด่วนว่ะ
ไม่กลัวด่วนเลย
ไม่ด่วน
<laughs> ต้องใช้คำนี้ใช่ไหม
เมคเอา เป็นสีเส้นเหมือนอย่างเงี้ยสมมติเงี้ย เนี่ย มันก็ได้มันก็ว่าได้เหมือนกัน
นี่คือการอัปเดต
นี่ก็คืออีก step หนึ่งที่เรารีบ ต้องการจบตัวนั้นแล้วก็ส่งลูกค้า หาแปลง วี เอฟ ก็แปลง วี เอฟ แป๊บเดียว จบ มีการอัปเดต แล้วก็ save เข้าไป save ไปแล้วเนี่ย โอเคปะ
มีรูปด้วย
อันนี้มีรูปเออมีรูปด้วย
คือเขาใส่รูปมาตอนที่ทำขั้นตอนก่อนหน้านี้
ใช่
เพื่อให้รู้ว่าเอ้ยมีที่ต้นตัวนี้หน้าตาอย่างนี้นะ
ถูกอันนี้ง่ายถ้าใครได้ทำทำสร้างบล็อกเจ็ดครั้งแรกอ่ะ ไอ้ตรงนี้ลืมได้เลยเพราะว่า ได้ เห็นไหมในขั้นตอนที่ผมสร้างบล็อกครั้งแรกอ่ะมันยังมีขั้นตอนนี้อยู่เลย
อืมใช่
เห็นไหม การทำสร้างบล็อกครั้งแรกมันต้องทำทุกขั้นตอนอยู่แล้ว ครับ
ขั้นตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรนะที่ทำทำสำหรับคนที่ยังไม่ได้อบรม E สามมาเนี่ย ชัดเจนเท่าไหร่อย่างที่คือเหมือนเริ่มจุดศูนย์
ครับ
ก็ดูอย่างการสร้างบล็อกที่ทำรีเลย์บล็อกแรก
ครับ
ก็ไม่ได้ยากนะ ก็อยู่ที่เราจะเขียนก็ทำก็
ถามว่า
เข้าใจ
ยากไหมมันยากอยู่ที่คนทำแล้วล่ะ จริงๆมีแค่นี้จริงๆครับ
ขั้นตอน ขั้นตอนมันไม่มีอะไรมาก
ผมทำก็ทำแค่หลายๆอย่างแล้วรวมกัน
คืออยู่แค่ว่าเราจะจำมันได้ไหมแล้วเอาขั้นตอนตามทำทุกขั้นตอนไหม
ถูก นี่ผมเอามา create กันเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนรีเลย์เลยถูกนะแต่เป็น
อ่าฮะ
master นี่ไงเห็นไหมผมเอาแค่ตรงนี้สอง master มาจับกัน ตรงนี้ปล่อยเดียว
ว้าว
ปล่อยเดียวเลย เนี่ย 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 เห็นไหม แค่นั้นเองไม่ต้องผูกกันเยอะ อยากผูกไหนก็ผูก ไม่ผูกก็ไม่ผูก โอเคเราก็จบ จบตรงนี้ แล้วก็